DZee Movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมัน Godzilla vs Kong ศึกใหญ่ชนยักษ์ถ้าพร้อมกันแล้ว ได้ให้เสียงภาษาไทยโดย
DZee ขยี้ส้นตีน
เรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นณเกาะแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าสเกลไอแลนด์มันนั้นก็ได้มีเจ้าลิงเล็กๆที่ตัวใหญ่มากอยู่ตัวหนึ่งซึ่งพี่แกก็มีชื่อว่าคอง
พระเอกของเราไงล่ะ
ซึ่งพี่แกก็ได้ใช้ชีวิตอยู่สบายณเกาะแห่งนี้
อ้าวอาบน้ำแบบคิมูจี้กันเลย
และที่นั่นเองมันนั้นก็มีเด็กน้อยชาวเผ่าที่มีชื่อว่าเจียซึ่งเป็นชาวเผ่าเก่าแก่ของเกาะนี้กันอยู่ด้วยซึ่งเธอก็เปรียบเสมือนคนที่สามารถสื่อสารกับเจ้าของของเราได้ล่ะครับซึ่งชาวเผ่าคนอื่นบนเกาะแห่งนี้ก็โดนพายุจนตายไปหมดแล้วนะครับ
เออลืมบอกไปนะฮะ
ว่าน้องเจียนี่แกพูดไม่ได้นะครับมึงแต่แล้วในตอนนั้นเองพี่คองของเราก็ได้เอาต้นไม้เคลื่องออกไปอย่างแรงแล้วก็ตูมและพี่แกก็ได้คำรามด้วยแหละครับเบลทำให้เราได้รู้ว่าที่จริงแล้วเกาะกะโหลกแห่งนี้มันนั้นก็ได้มีโดมขนาดใหญ่ล้อมเอาไว้เพราะว่าที่เกาะนี้นั้นโดนพายุอย่างหนักจนทำให้เกาะทั้งเกาะนี้เละเป็นขี้ปูไปหมดแล้วนั่นเองและที่นี่มันก็มีทีมงานโมนาที่คอยสังเกตและดูแลคองเอาไว้เพราะว่าถ้าพี่แกออกไปด้านนอกก็อดซิลล่าหรือเจ้าแลนยักษ์มันนั้นก็จะมาหาเจ้าของแน่นอนแต่ที่นี่มันก็มีปัญหาอยู่นะครับคือเจ้าของเนี่ยมันก็ตัวใหญ่ขึ้นทุกๆวันทำให้พวกเจ๊แกนี่หนักใจพอสมควรกันเลยและหนูน้อยชาวเผ่าก็ได้บอกแล้วครับว่าตอนนี้พี่คองนั้นโมโหอย่างแรงด้วยและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของความบรรลัยทั้งหมดในเรื่องนี้จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่โรงงานขนาดใหญ่ที่มันนั้นมีชื่อว่า Apex Cybernetics ซึ่งที่นี่ก็เป็นหน่วยงานที่พัฒนา เอ ไอ หุ่นยนต์และเชื่อมต่อเข้ากับจิตมนุษย์และตอนนี้มันก็ได้มีพี่เข้มคนหนึ่งที่มันกำลังลับๆล่อๆอยู่ที่นี่กันด้วยซึ่งพี่แกนั้นก็เป็นหนึ่งในพนักงานของที่นี่และที่พี่แกลับๆล่อๆก็ไม่ใช่อะไรหรอกนั่นก็เพราะว่าเขานั้นกำลังสืบอยู่ว่าที่จริงแล้วเอเปกมันทำมะเขืออะไรอยู่กันแน่แต่แล้วเสียงสัญญาณก็ได้ดังขึ้นแล้วเว้ยทำให้ทุกๆคนนั้นอพยพกันอย่างเร็วไวเพราะว่าในตอนนั้นเองพระเอกตัวจริงกระทิงแดงก็ได้โผล่มาที่นี่และก็แทนแทนแทนพี่ก๊อตจักรพันธ์ของเราก็ได้โผล่มาด้วยละมึงก็ซิล่าก็ได้มาพร้อมกับความโกรธกริ้วและเมื่อโผล่มาปุ๊บพี่แกก็จัดการมาเลงปั๊บจนที่นี่นั้นเละเป็นขี้ไปหมดเลยละฮะส่วนพี่แคมจอมถึกคนตะกี้พี่แกก็กำลังสืบเสาะอย่างต่อเนื่องและในตอนนั้นเองเขาก็ได้เจอลูกกลมๆอะไรบางอย่างที่มันเป็นเหมือนแท่นพลังงานยักษ์ซึ่งมันก็น่าจะเกี่ยวกับพี่ก๊อตที่ได้บุกมาที่นี่แน่นอนจากนั้นข่าวก็ได้ดังไปทั่วว่าเจ้าแลนยักษ์ได้บุกไปที่เอเปกมันก็ทำให้เจมินิสันคนสวยของเราสงสัยเลยว่าทำไมพี่ก๊อตของเราถึงทำแบบนั้นกันล่ะและเธอก็ยังติดตามพี่เข้มคนนั้นผ่านทางพอดแคสต์กันอยู่ด้วยจากนั้นเธอก็ได้มาหาดรรัสเซลเพื่อที่จะบอกกับพ่อเธอว่าที่ก็อดซิลล่าบุกไปโจมตีเอเปกนั่นก็เพราะว่าที่นั่นอาจจะมีสัตว์ยักษ์ตัวอื่นก็เป็นได้
แต่ก็อย่างที่ทุกท่านคิดนะครับ
เด็ดพ่อก็ไม่เชื่อดิฉันเลยเลยค่ะ
เสียใจจังเลยนี่
จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ดรลินที่กำลังนั่งอย่างสบายใจเฉิบผมก็ขอตั้งให้พี่แกเป็นพระเอกฝ่ายมนุษย์ก็แล้วกันนะซึ่งตอนนี้พี่ซิมอนและเรนผู้ก่อตั้งเอเปกก็ได้มาหาดรลินเพราะว่าเขานั้นสนใจ Hollow Earth หรือโลกใต้พิภพที่ดรลินได้เขียนหนังสือเอาไว้และเรนก็ได้โชว์เลยว่าที่จริง Hollow Earth นั้นมันมีอยู่จริงและก็สามารถลงไปได้ด้วยคือที่จริงแล้วเนี่ยซิมอนมันก็อยากได้พลังงานอะไรบางอย่างจากใต้โลกนั้นเพื่อที่จะเอามันมาต่อกรกับพี่ก็อดซิลล่าของเราต่างหากล่ะครับซิมอนก็พยายามหว่านล้อมพระเอกเต็มที่และพระเอกก็ได้เสนอทฤษฎีหนึ่งไป ที่พวกเขาคิดว่าที่นั่นมันน่าจะเป็นถิ่นกำเนิดของพวกอสูรยักษ์และพวกเขาก็ใช้สัตว์ยักษ์นำทางไปที่นั่นไรงี้และอสูรยักษ์ที่พวกเขาคิดได้ตอนนี้ก็คือพี่คองลิงน้อยตัวใหญ่ยักษ์ของเรานั่นเองวันแล้วดรลินก็ได้เดินทางมาหาเจเอ็นริวเพื่อที่จะหว่านล้อมให้เธอมาช่วยทำภารกิจนี้และให้คองนำทางมายัง Hollow Earth เพราะว่าที่นั่นมันอาจจะเป็นบ้านใหม่ของคองก็ได้แต่เมื่อคิดไปคิดมาเธอนั้นก็ยอมช่วยพระเอกเลยแต่เหมือนว่าหนูน้อยจะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่อะเนาะจากนั้นการเคลื่อนย้ายพี่คองก็ได้เริ่มขึ้นโดยพวกเขาก็ได้วางยาสลบมันและได้พาเจ้ายักษ์นั้นนั่งเรือแบบ วี ไอ พี ไปทันทีซึ่งในระหว่างทางนั้นพวกพระเอกก็ต้องคอยดูพี่ยักษ์ให้ดีนะครับเพราะกลัวว่าเจ้ายักษ์ตัวนี้มันจะคลุ้มคลั่งไงละมึง
บอกเลยว่าอย่างเสียวละค่ะ
แล้วเมื่อพี่แกตื่นขึ้นมามันก็ไม่สบอารมณ์เลย
มาใส่โซ่มือให้กับฉันทำไมคะเนี่ย
ซึ่งในตอนนั้นไมอาลูกของเจ้าซิมอนเธอนั้นก็ได้มาอยู่ที่นี่เพื่อคอยดูภารกิจไปยัง Hollow Earth กันด้วยนะฮะจากนั้นทีมงานผู้ดูแลก็ได้มาคุยกันว่าเรานั้นมีเรื่องที่ต้องกังวลอยู่เพราะว่าถ้าบนโลกมีราชาสองตัวพวกมันต้องสู้กันเพื่อที่จะขึ้นเป็นราชาองค์เดียวพูดง่ายๆก็คือพวกเขากลัวว่าพี่ก๊อตจักรพันธ์ของเราจะบุกมาตบพี่คองนั่นเองนะฮะและในตอนนั้นพี่คองของเราก็เกรี้ยวกราดขึ้นมาแล้วเว้ยแต่แล้วน้องเจียก็ได้โผล่มาและเหลือจะเชื่อล่ะครับว่าเธอสามารถทำให้พี่คองที่กำลังคลุ้มคลั่งอยู่สงบลงไปได้และมันก็ทำให้เจเอ็นเดียวนี้ทึ่งเลยเพราะว่าพี่คองของเราสามารถคุยภาษามือได้ด้วยแหละครับพี่น้องครับ
มันเป็นไปได้พรือแล้วคะเนี่ย
จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่เจเมดิสันเธอกับพี่เบิ้มเพื่อนของเธอก็คิดที่จะออกเดินทางเพื่อที่จะสืบเสาะเรื่องที่เธอสงสัยเกี่ยวกับก็อดซิลล่าโดยใช้รถที่ขโมยมาจากพี่ของพี่เบิ้มนั่นเอง
เจ๊แกเอาจริงวะเฮ้ย
จากนั้นเธอก็ได้มาหาที่อยู่ของพี่เข้มจนพวกเขาได้เจอกันสักทีพี่เข้มก็ได้เล่าถึงเรื่องราวที่เขาได้เจอมาที่เอเปกว่ามันนั้นมีแกนพลังงานอะไรบางอย่างอยู่ที่นั่นแต่เขาก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรและเมื่อพูดไปพูดมาพวกเขาก็สรุปได้ว่า
พวกเราจะบุกไปที่เอเปกแหละครับพี่นาง
และในตอนนั้นที่พี่กองของเรากำลังสวาปามปลาอย่างสบายใจเฉิบแต่แล้วจู่ๆน้องชาวเผ่าก็ได้รับรู้ถึงอะไรบางอย่างที่กำลังเข้ามาทำให้เธอรีบมาบอกดรเอนริวและพวกเธอก็ได้รู้ว่า
พี่ก็อดซิลล่ามันโผล่มาแล้วละเว้ย
ทางของพี่คองก็ได้รู้เลยล่ะครับว่าไอแลนยักษ์ตัวนั้นมันจะมางาบขาแล้วจากนั้นเมื่อก็อดซิลล่าโผล่มาทีมงานทหารก็ได้เริ่มโจมตีเจ้ายักษ์นั้นทันทีแต่มีหรือที่พี่ก๊อตจะสาไร
ว่าแล้วพี่ก๊อตก็ได้โผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วเว้ย
จนทำให้เรือที่บรรทุกของอยู่นั้นคว่ำเลยแต่ก็ยังดีนะครับที่ดรลินได้ไปปลดล็อกโซ่ที่ของเจ้าของอยู่
และบอกเลยล่ะครับว่าทันเวลาแบบเฉียดฉิวมาก
จากนั้นพี่คองก็ได้รอดมาจากการจมน้ำได้และต่อไปการตบกันของสองยักษ์ก็ได้เริ่มขึ้นเลยละเว้ยพี่คองก็ได้กระโดดข้ามมายังเรืออีกลำเพราะว่าลำที่พี่แกอยู่นั้นมันนั้นก็มีเด็กน้อยอยู่ละครับแล้วเมื่อมาถึงลำใหม่ปุ๊บพี่แกก็ได้ท้าเจ้าก๊อตปั๊บเลย
ว่ามึงมาสู้กับข่อยนี่มา
และพี่ก๊อตก็ได้รับคำเชิญแล้วเว้ยแล้วเมื่อขึ้นมาพี่คองก็ต่อยหน้าเขาให้เลยจากนั้นก็ตุบตับตุบตับตุบตับแต่แล้วพี่คองของเราก็ต้องหนีอย่างสุดชีวิตเพราะว่า Atomic Breath ของพี่ก๊อตนั้นมันรุนแรงเหลือเกินและเมื่อลงมาใต้น้ำเจ้าคิงคองมันก็เสียเปรียบอย่างหนักเพราะว่าพี่แกนั้นไม่ใช่สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเหมือนพี่ก๊อตจากนั้นก็ซิลล่าก็ได้กอดเจ้าคองและมันก็ได้พาดำดิ่งลงไปลึกมากแต่ก็ยังดีนะครับที่พวกมนุษย์ได้ยิงระเบิดใต้น้ำเพื่อไปช่วยจนทำให้พี่คองโผล่ขึ้นมาจากน้ำได้แหละครับ
กูรอดตายแล้วพี่ข้องว่า
จากนั้นดรลินก็ได้บอกทุกๆคนในเรือว่าให้ปิดพลังงานทุกๆอย่างให้หมดเพื่อที่จะบอกเจ้าก็อดซิลล่า
ว่ามันนั้นชนะไปแล้วนะฮะ
และมันก็ได้ผลจริงๆด้วยพอเมื่อก๊อตเห็นว่าของนั้นหมดสภาพแล้วเจ้ายักษ์นั้นก็เลี้ยวหัวหลบไปทันทีเลยและศึกในครั้งแรกนี้ก็ได้จบลงไป ทำให้พวกมนุษย์ต้องหาทางอื่นในการเคลื่อนที่ของทันทีทางของเมดิสันและทีมงานก็กำลังแอบเข้าไปยังเอเปกที่ที่ก็อดซิลล่าได้โจมตีก่อนหน้านี้เพื่อที่จะไปดูแกนพลังงานนั้นแต่เมื่อมาถึงมันกลับไม่อยู่ที่นั่นแล้วล่ะครับ
มันหายไปไหนวะเนี่ย
แต่การมาครั้งนี้พวกเขาก็ได้เจอลิฟต์ลับแห่งหนึ่งและเมื่อลงมาถึงด้านล่างพวกเจ๊แกก็ได้เจอเข้ากับฐานลับใต้ดินที่มันเป็นสถานีขนส่งขนาดใหญ่ละไว้แถมพวกเธอก็ได้เจอกับไข่ใบยักษ์ของเจ้าสกอลคอลเลอร์ด้วยแต่แล้วยานที่พวกเธออยู่ในตอนนั้นมันก็ได้ถูกส่งออกไปซึ่งปลายทางก็น่าจะอยู่ที่ฮ่องกงนั่นเองทางของพี่ของจอมถึกพี่แกก็จะถูกเคลื่อนย้ายด้วยหอขนาดยักษ์จนได้มาถึงแอนตาร์กติกาสถานที่ที่เป็นเหมือนปากประตูที่จะลงไปยัง Hollow Earth นั่นเองและน้องเจียก็ได้บอกล่ะครับว่าบ้านที่แท้จริงของคองมันก็น่าจะอยู่ในรูแห่งนั้นและด้วยสัญชาตญาณดั้งเดิมของพี่แกมันนั้นก็ทำให้คองได้มุ่งหน้าเข้าไปยังอุโมงค์ยักษ์นั้นทันทีเลยทีมงานของดรลินก็ได้รีบซิ่งขึ้นมาบนยานแม่เหล็กที่มันจะสามารถเดินทางไปยัง Hollow Earth ได้ละฮะว่าแล้วพวกพี่แกก็ได้ซิ่งตามพี่คองไปทันทีจากนั้นพวกเขาก็ได้ถูกส่งไปยังห้วงมิติอะไรสักอย่างจนได้โผล่มายัง Hollow Earth เลยละเว้ยซึ่งมันก็คือโลกที่อยู่ใต้โลกของเราอีกทีนึงและที่นี่มันก็เป็นเหมือนโลกสลับหัวที่ซ้อนกันทำให้แรงโน้มถ่วงนั้นต้องสลับไปมาจนพวกพี่แกนั้นอุทานเลยดิฉันจะรอดหรือเปล่าล่ะคะเนี่ยแต่แล้วพวกพี่แกก็รอดมาได้รวมถึงพี่คองของเราด้วยล่ะฮะและเมื่อพวกเขาลงมายังใต้พิภพแห่งนี้ทุกคนก็ต้องทึ่งกับความสวยงามของที่นี่เลยแถมที่นี่ก็มีสัตว์ต่างๆอีกมากมายเต็มไปหมดแต่ในทันใดนั้นเองเจ้างูบ้องหลาบินได้ก็ได้โผล่มาแล้วเว้ยทำให้พี่คองของเราต้องมาอัดกระหน่ำซัมเมอร์เซลใส่มันกันเลยแต่และพี่คองของเราก็เสียเหลี่ยมให้กับเจ้างูยักษ์ตัวนั้นจนพวกพระเอกนั้นต้องมาช่วยและด้วยความถึกของพี่คองมันนั้นก็สามารถจัดการเจ้างูบ้องหลายักษ์ตัวนั้นลงไปได้เลยล่ะครับพี่นาง
แม่มาถึงก็บันเทิงเลย
อืมอร่อย
และบอกเลยล่ะครับว่าที่นี่มันมีสัตว์เยอะมากจริงๆขนาดก็อดซิลล่า size mini ก็ยังมีเลยล่ะนี้
ตัดภาพมาที่ทีมงานของเมดิสันพวกน้องแกก็ได้มาถึงเป้าหมายที่ฮ่องกงกันแล้วจากนั้นมันก็ทำให้พวกเธอต้องเริ่มออกสำรวจกันทันทีและเมื่อสำรวจไปสำรวจมาพวกเธอก็ได้เจอเข้ากับห้องโถงขนาดมหึมาแล้วเว้ยโดยที่หารู้ไหมว่าที่นั่นมันคือห้องทดลองของเจ้าหุ่นยักษ์ที่มีนามว่าเมกากอซิลล่านั่นเองเลยเว้ยมึง
ตัวใหญ่ยักษ์
โอ้โหเฮกันเลยซึ่งเจ้ายักษ์ตัวนี้มันก็ได้ถูกควบคุมโดยพี่เรนที่เขาจะเชื่อมต่อจิตของพี่แกใส่เจ้าหุ่นยักษ์ตัวนั้นล่ะฮะซึ่งบอกเลยว่าเจ้ายักษ์ตัวนี้มันใหญ่โตมากจากนั้นเจ้ายักษ์อีกตัวก็ได้โผล่มาซึ่งมันก็คือเจ้าสกอลคอลเลอร์ตัวร้ายจากของภาคแรกนะฮะแต่เจ้ายักษ์ตัวนั้นก็โดนเมกากอซิลล่าจัดการไปอย่างง่ายดายเลยล่ะครับพี่นาง
มึงจะตายง่ายไปไหมวะเนี่ย
แต่ดูเหมือนว่าเจ้าเมกากอซิลล่ามันนั้นก็ยังไม่สมบูรณ์เพราะว่าพลังงานบนโลกมันก็ไม่เสถียรพอที่จะใช้งานให้กับเจ้าหุ่นยักษ์ตัวนี้ฉะนั้นพวกเขาจึงส่งทีมงานพระเอกลงไปยัง Hollow Earth เพื่อหาพลังงานใหม่จากที่นั่นล่ะฮะและมันก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมลืมบอกไปว่าไอหุ่นยักษ์ตัวนี้มันนั้นก็จะใช้อะไรบางอย่างจากเจ้าหัวของเจ้าคิงคิโดราด้วยคล้ายกับต้นแบบอะไรสักอย่างนี่แหละมันนั้นก็ทำให้เจ้าเมกากอซิลล่ามีจิตใต้สำนึกของเจ้าคิงคิโดราแอบซ่อนอยู่ในนั้นด้วยล่ะครับและเมื่อพี่ก๊อตของเรารับรู้ได้ถึงจิตสังหารของเจ้าสามหัวตัวนั้นพี่แกก็ได้มุ่งหน้ามาอย่างที่ฮ่องกงทันทีเลยละเว้ยทางฝั่งของพี่คองพี่แกก็มุ่งหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับและดูเหมือนว่าที่นี่มันนั่นก็คือดินแดนบรรพบุรุษเก่าแก่ของพี่คองเพราะว่าที่นี่มันมีทั้งกระดูกและรูปแกะสลักของเจ้ายักษ์ต่างๆเต็มไปหมดด้วยและเมื่อเข้ามาอย่างด้านใน ที่นี่มันก็เป็นเหมือนวิหารร้างเลย และคองก็ได้เจอเข้ากับขวานยักษ์อันหนึ่งที่ว่ากันว่ามันทำมาจากครีบหลังของก็อดซิลล่านั่นเอง และแล้วเจ้าของของเราก็ได้เจอบัลลังก์ที่แท้จริงของพี่แกเลยสักทีแหละครับ จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่เอเปกทีมงานเมดิสันก็ได้สืบหาข้อมูลต่อไปเรื่อยๆจนได้เจอเข้ากับกะโหลกอันใหญ่ยักษ์ของเจ้าคิงกิโดราแล้วเว้ยที่พวกเอเปกได้เชื่อมเข้ากับเมกากอดซิลล่าไว้ ซึ่งพี่เข้มก็ได้อธิบายนะครับว่าไอหัวนี้มันก็มีจิตใต้สำนึกอยู่ด้วยแถมมันก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเลย แต่แล้วในตอนนั้นเอง พี่ก๊อตจักรพันธ์ของเราก็ได้โผล่มาไว้ และไม่ต้องสนสี่สองแปดอะไร พี่ยักษ์ถึกก็เริ่มกระหน่ำตำบลที่นี่ทันที มันนั้นก็ทำให้ดรรัสเซลได้สั่งอพยพคนทั้งเมือง เพราะว่าถ้าอยู่ต่อไป คงเละเป็นขี้ปูแน่นอน ที่ Hollow Earth ขวานฟ้าหน้าดำของพี่คองก็ได้ส่องแสงออกมา และคองก็ได้รับรู้นะคะว่าไอ้ขวานอันนี้ มันนั้นก็สามารถชาร์จพลังได้ด้วย และเมื่อใส่มันเข้าไปในฐานนั้น มันนั้นก็คือรูปของก็อดซิลล่าเลยแหละครับ มันก็น่าจะเป็นครีบหลังของก็อดซิลล่าจริงๆด้วย ทางฝั่งของก็อดซิลล่าเมื่อรับรู้ได้ถึงพลังงานนั้น พี่แกก็เริ่มพ่น Atomic Breath จ่อไปยังโลกใต้พิภพนั้นทันทีเลยละเว้ย ทางฝั่งของเจ๊ไมอาลูกของเจ้าซิมอน เจ๊แกก็ได้เริ่มภารกิจวิเคราะห์พลังงาน เพื่อที่จะใช้มันเป็นแกนพลังงานของเจ้าเมกาก็อดซิลล่าล่ะครับ และเมื่อพวกเอเปกได้รับข้อมูล พวกพี่แกก็เริ่มเลียนแบบ และสร้างแกนพลังงานใหม่ขึ้นมาทันทีแต่แล้วในตอนนั้นเอง ทุกคนก็รับรู้ได้ถึงความชิบหายที่กำลังมาที่นี่แล้วเว้ยแถมแผ่นดินก็สั่นไหวมาก มันนั่นก็ทำให้ฝูงค้างคาวยักษ์ของที่นี่เริ่มออกอาละวาดทันที ทีมงานของพระเอกก็ได้หนีกันอย่างอุตลุดและและพลังงานของ Atomic Breath ก็ได้มาถึงที่นี่แล้วเว้ยและเมื่อเป็นรูแล้วพี่ก็อดซิลล่าก็ได้ท้าคองมาสู้อีกทีกันเลย และแล้วเนี่ยตอนที่เจ๊ไมอากำลังจะกลับขึ้นไปยังพื้นโลก พี่คองก็ได้จัดการระเบิดยานนั้นทิ้งไปเลยล่ะครับตายเบลอๆจริงเลยมึง จากนั้นคองก็ได้กลับมาเอาขวานขวานหน้าดำของพี่แก และก็ได้ซิ่งกลับไปยังพื้นโลกทันที และดรลินก็ได้ตามคองเข้าไปด้วย ทางของเจมินิสันตอนนี้พวกเธอก็จนมุม และโดนพวกเอเปกจับตัวไปแล้วด้วยล่ะฮะ จบข่าวไหมล่ะครับพี่น้องครับ และและพี่คองของเราก็ได้โผล่ขึ้นมายังพื้นโลก จากนั้นยกที่สองระหว่างคองกับก็อดซิลล่าก็ได้เริ่มขึ้นทันทีเลยละเว้ยซึ่งในรอบนี้บอกเลยล่ะครับว่ามันสุดๆแรกเริ่มดูเหมือนว่าพี่คองของเราจะคึกอย่างหนักเพราะพี่แกนั้นได้อาวุธใหม่มา แต่มีเหลือที่เจ้าก๊อตมันจะยอม แถมพี่ก็อดซิลล่ามันก็ถึกซะเหลือเกิน จนทำให้ของนั้นเริ่มออกไม่อยู่ แต่ก็ยังดีที่ขวานของพี่แก สามารถป้องกันพลัง Atomic Breath ของพี่ก๊อตได้ เพราะว่ามันทำมาจากครีบหลังของก็อดซิลล่าไงล่ะ แต่เมื่อสู้ไปสู้มา พี่คองก็ได้หนีพลังขี้ปากของพี่ก๊อตอย่างเร็วไวแต่สุดท้ายก็โดนคัดเต็มกลางหลังเลยล่ะครับ <laughs> แต่แล้วในตอนนั้นคองนั้นก็ได้ขว้างขวานของพี่แกมาจับหน้าใส่ของพี่ก๊อตอย่างจังจนตูบเกิดเป็นโกโก้ครันแต่บอกเลยล่ะครับว่าแค่นี้มันก็ยังไม่จบคองกับก๊อตก็ได้กลับมาสู้กันอีกครั้งหนึ่งและในรอบนี้พี่ก๊อตก็เหมือนจะโมโหเป็นพิเศษเลย และพี่คองก็ได้โดนทั้งงาบแขนงาบขา และบอกเลยล่ะครับว่าอาการสาหัสสุดๆจนสุดท้ายพี่คองของเราก็ยอมไปเลยล่ะครับพี่น้อง แสดงว่าศึกในครั้งนี้พี่ก๊อตของเราก็ชนะไปอีกหนึ่งครั้งแล้วล่ะครับผมคำรามกันอยู่นั่นแหละมึงไม่หมิ่นขี้ปากกันบ้างเลย และมันก็ทำให้พี่คองของเราสลบไปเพราะหมิ่นขี้ปากของเจ้าก๊อตนั่นเลย ฟันก็ไม่แปรงเล็กจะให้กูมีแรงได้เพรือและในตอนนั้นเองเอเปกที่นำทีมมาด้วยซิมอนก็สามารถสร้างพลังงานใหม่ขึ้นมาได้สำเร็จ และพี่แกก็เริ่มใช้งานเจ้าเมกากอซิลล่าได้อีกครั้งกันเลย แต่หารู้ไหม
ว่าในตอนนั้นระบบมันก็ล้มเหลวแล้วเว้ย
และแทนที่ว่าเรนจะควบคุมเจ้ายักษ์นั้นกลายเป็นว่าจิตของเจ้าคิงคิโดราก็ได้เชื่อมใส่มันเข้าไปแทน
ง่ายๆก็คือตอนนี้มันกลายเป็นคิงคิโดราร่างเหล็กไปแล้วไงละมึงและอย่างแรกที่มันทำก็คือจัดการเจ้าซิมมอนก่อนเลย
ส่วนพี่เรนก็โดนช็อตจนตายหาคาที่ควบคุมนั้นทันทีและแล้วเมื่อหลุดจากการควบคุมเจ้ายักษ์นั้นก็ได้ออกมาทำลายเมืองเลยละเว้ยและขอบอกเลยนะครับขอบอกว่าพลังของมันนั้นรุนแรงกว่าพี่ก๊อตของเราตั้งหลายขุมเลยจากนั้นการปะทะกันของก๊อตแท้กับก๊อตเทียมก็ได้เริ่มขึ้นทันทีและบอกเลยแหละครับว่าพลังของเจ้ายักษ์นี้มันนั้นก็ไม่มีดีแค่เป็นเหล็กอย่างเดียวแต่มันก็มีอาวุธเยอะแยะไปหมดแถมตัวก็แย่กว่าพี่ก๊อตของเราอีกนะครับเนี่ยฝั่งของพระเอกกับน้องตัวน้อยก็ได้มาหาพี่คองที่สลบอยู่และดูเหมือนว่าพี่คองของเราก็กำลังจะตายแต่แล้วดรลินก็ได้คิดได้แล้วเว้ยว่ายานแม่เหล็กลำนั้นมันนั้นก็สามารถปล่อยพลังไฟฟ้าแรงสูงออกมาได้พอที่จะปั๊มหัวใจของเจ้าของนั้นได้นั่นเอง
ส่วนทางของพี่ก๊อตบอกเลยล่ะครับว่าอาการสาหัสสุดๆเลยละนี้พร้อมและส่งสั้นอย่างแรงเลย
และถึงแม้ว่าพี่ก๊อตจะมี Atomic Breath พลังทำลายล้างสูงแต่พี่แกก็ยังแพ้ลำแสงของเจ้าเมกากอซิลล่านั้นเลย
เออมึงแม่งโหดจริงๆเลยดิฉันเชื่อแล้วนี้
ทางฝั่งของดรลินก็ได้ขี่ยานขึ้นมาบนตัวของเจ้าคองจากนั้นพี่แกก็จัดการระเบิดเครื่องนั้นทำให้มันนั้นเป็นเหมือนการปั๊มหัวใจของเจ้าคองขึ้นมาเลย
อ่ะเฮือฉันตื่นแล้วล่ะครับเนี่ย
จากนั้นน้องตัวน้อยก็ได้มาขอร้องคองว่าในตอนนี้ก็ซิล่านั้นแย่แล้วและก็อยากให้คองนั้นไปช่วยเขาหน่อยทีแรกคองก็ไม่อยากช่วยหรอกฮะแต่ด้วยความที่น้องเจียนั้นขอร้องมันนั้นก็ทำให้พี่คองต้องจำใจไปช่วยก็ซิล่าสู้กับเจ้าเมกาก็ซิล่าเลยในตอนนั้นก็ซิล่าของเราก็กำลังโดนเจ้าเมกาก็ซิล่าปิดฉากแล้วล่ะฮะแต่แล้วพี่คองก็ได้ผมมาช่วยได้ทันเวลาแล้วเว้ย
มาแบบพระเอกเลยนี่เติล
แต่มันก็ใช่ว่าจะง่ายนะครับขนาดทั้งคองและก๊อตช่วยกันรุมมาแล้วทั้งสองก็ไม่สามารถเอายักษ์เหล็กนั้นลงได้พี่คองของเราก็เลยต้องใช้ตัวช่วยกันอีกครั้งทำให้พี่แกได้จามขวานใส่เจ้ายักษ์นั้นแต่มันก็สวนกลับจนคองของเรานั้นจะโดนเจาะกะโหลกแล้วละเว้ยเฮ้ยทางของทีมงานไม่ดีสันพวกเธอก็กำลังหาวิธีช่วยคองและก๊อตอยู่แต่อยู่ดีๆพี่อ้วนก็ได้เอาเหล้าของพี่เข้มเทใส่คอมพิวเตอร์ควบคุมระบบของเจ้ายักษ์นั้นจนทำให้เครื่องสะดุดสตาร์ทไม่ค่อยติดจากนั้นพี่ก๊อตของเราก็ได้พ่นขี้ปากใส่ขวานของคองซึ่งมันก็เหมือนกับการเติม buff ใส่เข้าไปแถมตีบวกเลยเลเวลเก้าสิบเก้าเลยก็ว่าได้และมันก็ทำให้คองสามารถตัดแขนตัดขาของเจ้ายักษ์เหล็กนั้นได้จนสุดท้ายพี่คองของเราก็สามารถจัดการเจ้าเมกากอซิล่าลงมาได้แหละครับแต่มันก็ทำให้พี่แกหมดสภาพไปอีกหนึ่งรอบกันเลยละนี้แต่แล้วจู่ๆพี่ก๊อตของเราก็ได้โผล่มาหาพี่คองอีกรอบแล้วเว้ยทางคองก็คิดว่าศึกมันยังไม่จบใช่ไหมแต่ที่จริงมันก็ไม่ใช่เลยพี่ก๊อตของเราเหมือนจะมาขอบคุณคองต่างหากแหละครับที่มาช่วยจากเจ้าเมกากอซิล่าไว้จากนั้นก๊อตก็ได้หันหลังใส่เจ้าคองและได้มุ่งหน้ากลับทะเลไปส่วนพี่คองของเราก็ได้กลับมายังฮาโลเอิร์ธและที่นี่ก็เป็นเหมือนบ้านใหม่ของพี่คองเลยก็ว่าได้และเรื่องราวของก็อดซิลล่าปะทะคองที่โคตรมันก็ได้จบลงไป ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับก็อดซิลล่าปะทะคอง
ศึกใหญ่ชนยักษ์นะครับ
บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งหนังที่โคตรมันมาก
สัตว์ยักษ์ปะทะกับสัตว์ยักษ์
เป็นอะไรที่โคตรมันสุดๆเลยแหละครับและก็อย่าลืมนะครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์และคอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะและในวันนี้ DZee Movie ขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บปัก